ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณลานพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็จะพาเดินดูบรรยากาศแถวนี้ดูนะครับ ก็ตอนนี้อากาศก็ถือว่ายังร้อนอยู่นะครับ ประมาณใกล้ๆ5 โมงเย็นครับ ก็จะเดินรอบๆลานพ่อขุนให้ดูนะครับ ครับช่วงประมาณตอนเย็นนี้ก็จะมีคนออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ แดดยังร้อนอยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีใครมาออกกำลังกาย ก็จุดตรงหน้า ลานพ่อขุนนี่ก็จะ เป็นที่สักการะและก็นักศึกษาคนทั่วไปมาขอพร บนบานกันนะครับ เดี๋ยวก็จะให้เดินดูรอบๆ ครับก็จะมีพวงมาลัยแล้วก็ ธูปที่คนมาไหว้สักการะกันครับ ก็จะเดินดูรอบๆนะครับ ก็ตึกตรงนี้ก็จะเป็นตึกศิลาบาทนะครับ หรือว่าตึก HDB ครับโอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศ ประมาณนี้ก่อนนะครับ